คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีพอเพิ่นอยู่ทางบ้านดุงทางคำชะโนดนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นเซียน เลขวิ่งเลขเด่นครับผม21 121งวดบ่ผ่านเด้อครับผม ก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับผมแนวทางตัวเลขของพอครับผม ครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขของพอแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่ให้แนวทางมากับลูกกับหลานเป็นสะพานบุญสู่พี่สู่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขพอเด้อครับผม121งวดไม่มีหลุดครับพี่น้องครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับกล่องมาเชียร์ในเด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางเลขพอกันเลยครับผม พอครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพอบันดุงเด้อครับผม
อ๋อครับครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
เออสวัสดีครับโอ้พ่อถ่ายอยู่เมื่อวานเนี่ย
ครับ
โอ้ยยากคักพ่อเทิงฝนตก
ครับขอโทษได้หลายๆพ่อ
ขอโทษหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เหรอฝนตกเหรอ
ครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
พ่อจีมีแนวทางให้ลูกบ่ครับผม
แม่นแม่น
ครับ
มีแนวทางบนกับล่างนั่นแหละ
ครับ
อันตามสถิตินี่เข้าดีบ่พ่อ
บ่คุณเลขอะมันเข้าดีโพดอะเลข
ค่ะ
เขาเสียว <coughs> พอคุณเลขสูตรพ่อเลขคำนวณนี่เสียวจักงวดก็ได้70 80งวด100กว่างวด200งวดมีหมด
โอ้
พาตัว
มัน200 400 600สูตร600งวดผมก็ยังมี แต่ว่ามันก็หลายโตแต่ว่าคือว่าแต่ละสูตรนี่มันเดินยาวๆอะนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันก็บ่ทันได้ผิดบ่ทันผิดเพราะคุณเลขวิ่งนี่นะ ของพ่อนี่บ่มีผู้ใดหลายคือของพ่อดอก พ่อสิให้ไปเบิ่งเด้องวดนี้เลขวิ่ง
หมายถึงว่า
สองโตมาโตสองโตมาโต
ครับผม
สองโตมาโตของพ่อสูตรเลขวิ่งหลายเด้อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่พ่อ
หลายสูตร บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม อันนี้ก็ดีเนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นอยากได้
อืม ครับ
คันคือว่าเฮาว่าคือว่าคันให้ล่างแล้วไปบน จังซี่มันก็บ่แม่นเนาะมันคือบนก็คือบนล่างก็คือล่างมันสิบ่ได้เปลืองคือคันผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกอะนะ
ครับครับผม
ค่ะ
ไปบอก FC เรื่องว่าโอ้เดี๋ยวขึ้นบนขึ้นล่างเดี๋ยวก็ว่าบนว่าล่างอยู่นี่มัน
<laughs>
คันเลขสูตรพ่อนี่มีเป็น100งวด200งวดมีนี่บนล่างพ่อยังบ่อยากเบิ่งอยู่ห่างเทื่อว่าเฮามั่นใจว่ามันเป็นล่างมันไปบนจังซี่นะ
ครับ
เฮามั่นใจว่ามันเป็นบนมันประมาณลงล่างจังซี่
ครับ
ก็เลยบ่อยากเอามาสับสนกัน
แม่นอยู่ครับพ่อ
อืม
เอาชัวร์ๆดีกว่ามีหลายสูตรอยู่
มัน เอาเออนี่สูตรโอ้สูตรพ่อหลาย
ครับ
สูตรคำนวณพ่อหลายสูตรของพ่อนี่เบิ่งแต่ละงวดนี่บ่ต่ำแต่เป็น 2,000 บ่ต่ำแต่ 2-3,000 สูตร
ป้าตัว ครับ
พ่อเก็บไว้เบิ่งแต่ละงวดนี่จัดเก็บไว้ซื่อๆนะไอ้ที่ไหนเฮา สนใจเฮาว่ามันนี่ล่ะเฮาก็จังจัดเก็บไว้งวดนึงลบทิ่มเทื่อละ500-600สูตรนะ
โอ้
โอ้ เซียนตัวยง
แต่ละงวดนี่นะบ่ต่ำแต่500-600 700สูตรอะลบทิ่มน่ะจัดเก็บไว้อะ
ครับ
จัดเก็บไว้เบิ่งไว้เบิ่งไว้เบิ่งสินะ
ครับพ่อ
แต่ว่าสูตรก็บ่ได้คือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองคำนวณเองบวกลบคูณหารนั่นแหละพ่อมัน คือบอกง่ายๆว่าพ่อข้ามตรงนั้นมาแล้วมันเลยตรงนั้นมาแล้วนะแต่กี้ก็ถือสมุดบวกเลขคูณหารคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
สมัยแต่กี้ก็เลยบัดซุมื้อนี่มันก็เลยตรงนั้นมาแล้วเฮาก็บ่ต้องไปบวกไปลบคูณหารมันดอก
ครับผม
สูตรมันน่ะ
เอาพ่อ
คือเป็นฮะ
ลองเบิ่งเนาะบาดนี้เนาะขึ้นเวทีเป็นสะพานบุญ
เอาลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อนงวดแรก
กับลูกกับหลานครับผม
เสียเอาบนก้อนหรือเอาล่างก้อนได้เวลาไป
ครับพ่อเอาบนก้อนแล้วครับผมได้เวลาแล้วครับผม
เอาบนก้อนเนาะ
ครับ
เอาบนก้อนขันเลขเที่ยเลขติดเลขไอ้เด่นเลยนั่นก็คือ1589
1589ต้องมา
ขันผู้ใดพอมีเลขในสี่โตนี่ก็บ่ต้องไปเล่นมันดอกงวดนี่
ครับ
แล้วก็เลขไอ้
วิ่ง
มันจะโต2 3เลขไอ้สี่โตมาสองโต
ครับ
เลข2 4โตมาสองโต2358
2358
มาคู่เงินเลยเนี่ยอันนี้
สี่ตัวมาตัว
มาสองโต
ครับ
สี่โตสี่โตมาสองโตมาคู่เงินน่ะมาคู่เป็นคู่เงินเลยนะ
ครับพ่อ
พ่อสิจับให้ก็มีมันมีพ่อสิจับให้มี82
82
แล้วก็82 83
83
85
85ครับผม
แล้วก็มี52
52
ครับนี่แค่นี้นะ
สี่หาง
อันนี้ต้องไปกลับเอานะ ต้อง
ครับพ่อ
ไปกลับนะ
กลับด้วย
แต่ว่าคันหลักสิบมันสิเหลืออยู่358หลักสิบมันนะ
หลักสิบ หลักสิบจังไดพ่อ358
10บน10บน10บน
อ๋อ10บน
นะ
358
หลักสิบบน358หลักหน่วยกับ2258
ครับ
หลักหน่วยจะเป็น258
พ่อบนนี่พ่อให้วิ่งตัวใดครับผมที่ว่าคัด
ถ้าวิ่งชั่วๆเลยพ่อให้วิ่ง8
เด่นมาแล้ว
บน
วิ่งบน8
ครับ
ครับ
วิ่ง8มันล่อง2กับ2กับ3กับวิ่งมาตัวหนึ่งเนี่ย
เอาชั่วๆก็คือ 8 นะพ่อเนาะ
แต่ว่าสูตร ชั่วๆคือของเลขพ่อกันว่าเลขวิ่ง2ตัวมาตัวนี่มันสิส้น8นะงวดนี้
ครับผม
งวดที่แล้วมันส้น3แต่มันไปหลักร้อย
ครับ
มันเป็นเลขวิ่งเนาะเฮาบ่ได้
ว่าเป็นหยังพ่อ
ไอ้ว่า
ครับ
เฮาบ่ได้ว่า10หน่วยเนาะ
ครับผมไปได้หมด
งวดก่อนคุณก็ได้1ตัวเดียว
อ๋อหนึ่งห่าง
1 ตัวเดียวมันก็ไปร้อยพ่อคิดว่ามันสิเป็น10หน่วยมันไปร้อยแหม
ครับ
งวดก่อนพุ่นได้1คือกัน
พอตมาพ่อว่าเป็นหยัง
งวดเมื่อกี้ก็ได้3วิ่ง3ตัวเดียวก็ไปร้อยซะงวดนี้วิ่ง8ตัวเดียวมันสิไปร้อยอยู่บ่
งวดนี้8 <laughs> ก็ว่าแน่
คัน8 ตัวนี้ไปร้อยเล่นเลย852
ครับ
852ตัวเต็งเนอะ3ตัว
ครับพ่อสามตัว852
แล้วก็583มี2ชุด3ตัว
ครับ
อันนี้สิเป็นเต็งตัวเด้อเนี่ย3 2ชุดเนี่ย
ครับพ่อ ต่อมาก็เป็นเลข อันพ่อครับเลขสองตัวนี่พ่อ มักตัวใดครับผม
เลข2ตัวนี่ก็ในมักแต่พ่อก็มัก8เอ้ยมัก52
มัก52ครับ
มัก852เลย3ตัวเป็น852ตัวเน้นตัววงกลมนะ
ครับผม
2ตัวสิเน้นใน
52 ครับ
52
โอเค ต่อมาเลขล่างเด้อครับบัดนี้
เดี๋ยวเลขล่างเด้อบัดนี้
ครับพ่อ
เลขล่างนี่มี เลขเคี้ยมันเลขเด่นเลขเคี้ยมันน่ะ1378
1378
122งวดว่าท่านผิดเลยเนี่ย
โอ้ ปีกว่าแล้ว อุ้ย
เลขล่าง
ไกล
เฮ้ยบ่ปีกว่าเนี่ยร้อยกว่างวดบ่ปีกว่าแล้ว
จักปีเนี่ย 24 บ่แม่นอยู่พ่อ
มันปีหนึ่งก็24งวดเนาะแต่ว่า122งวดอ่ะ
5 ปี
122งวดนี่คือเลขล่างแม่นบ่พ่อ
ฮะ แม่นเลขไอ้คือ4ตัวมาตัวนะบ่ทันผิด
สี่ตัวมา
อืม
มันบ่ทันได้ผิด
ตัว 120 120
121งวด
121งวด
ครับ เดี๋ยวอีกอันอีกสูตรหนึ่งก็121งวดคือกัน23 2349
2349
121งวดคือกัน
โอ้
คัดออกมา ล่างวิ่งตัวใดครับพ่อบัดนี้ ส้นแล้วคักนี่
ล่างถ้าให้วิ่งพ่อวิ่ง7นะข้างล่าง
ล่างวิ่ง7
ล่างวิ่ง7
ครับผม
เพราะว่า7กับ8มาตัวหนึ่งมันส้น7กับ8แต่เลขมันคือเลขกันสิเป็นมาตัวหนึ่งก็คือ7 8 9เนี่ยมันคือส้น7กับ8มาตัวหนึ่งคือเด่นเด่นเนี่ยคือเด่น7นะข้อเด่น 7
ครับผม ครับ
เอาสุดงวดนี้มันได้7 8 9มาตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ไปยิ่งใส่กับ4 5 6
ครับ
นี่มันจะเป็น9ชุด
ก็จับคู่แล้วพ่อบัดนี้
เฮาสร้างโครงสร้างตัวนี้มาเก้าชุดแล้วที่นี่เฮาเอาไอ้นี่ก็ได้เอา1378เข้ามาเชียร์เบิ่งว่าตัวใดมันบ่มีอยู่ในโครงสร้าง25ชุดนี่ก็ตัดออก
ครับ
แล้วก็เอา2349มาเชียร์เบิ่งตัวใดบ่มีในนี่ก็ตัดออกจังซี่นะ
ครับ
มันก็สิเป็นคู่เงินแล้วมันก็เห็นเป็นคู่เงินแล้ว ข้างล่างแต่ข้างล่างพ่อก็มีสูตรหลายเพราะ4กับ6 2ตัวมาตัว4กับ6มาตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็4กับ9มาตัวหนึ่งแล้วก็2กับ7มาตัวหนึ่งเด้อเลขวิ่ง2ตัวมาตัว
ครับ
ข้างล่าง
มันจะลงตัวที่ตัวใดพ่อบัดนี้อันสอง
มันลงตัวอยู่ที่ผ่านพ่อเฮ็ดพ่อเด่นๆอยู่4พ่อว่าง4
จับคู่นี่
7ตัวเดียวเลยงวดนี้
อ๋อครับผม47ล่าง
เนี่ย
ครับ
แต่ส่วนมากตัว FC ผู้ใดเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นไอ้วิเคราะห์พิจารณาเอาแต่ว่าของพ่อว่ามั่นใจว่าเป็น4 7มันสิแม่นบ่หั่นล่ะถ้าวิ่งก็พ่อวิ่งพ่อก็ว่าวิ่ง7นะ
ครับพ่อ เอาลองเบิ่ง
งวดนี้ โอเค
พ่อครับลูกก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูก
แม่
เก่ามาเชียร์ครับผม
นั่นให้ FC เพิ่นเบิ่งกันมักเลขวิ่งก็
ค่ะ
มักงวดนี้มันเข้างวดหน้าก็เฮาก็จังว่ากันใหม่เนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับกะลองเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขพอ เซียนบันดุงเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุ พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับสวัสดีครับ